เพื่อนๆวันก่อนเราตัดกิ่งหม่อนทิ้ง แต่เพื่อนบอกว่าเอาไปลงดินและใส่ขุยมะพร้าวจะกลายเป็นต้นใหม่ได้ เราก็เลยมาลอง ใช้กิ่งแบบสีน้ำตาลจิ้มดิน รดน้ำออกแดดเพื่อนๆ กิ่งใหม่รากใหม่มันจะผุด อยู่ไปเรื่อยๆมันก็จะแตกใบ ออกลูกใหม่อ้อๆเหมือนเงาะดิบเพื่อนๆ กินได้นะอันนี้แต่มันจะเปรี้ยว ลูกแดงลูกเขียวเปรี้ยวหมดเพื่อนๆ เอาคลุกน้ำตาลมันจะอร่อย ถ้าสุกแบบเต็ม steam มันจะสีม่วงเพื่อนๆ ทำไวน์ได้น้ำเยอะ หวานอย่างเดียวฉ่ำๆ ลูกหม่อนก็คือมัลเบอร์รี่เพื่อนๆ แต่ทำไมไปห้างไม่เห็นมีมัลเบอร์รี่ขายเลย มีแต่สตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ ถ้าเพื่อนๆตัดกิ่งหม่อนร้อยท่อน จะได้ต้นหม่อนใหม่ร้อยต้นเพื่อนๆ อยากให้ลูกเยอะๆต้องคอยเด็ดใบออก แล้วเอาไปชุบแป้งทอดกินเพื่อนๆ มันจะเหมือนสาหร่าย